พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
พระครูวัชรปุญญากร พระอาจารย์เงิน ปุญญกาโร เจ้าอาวาสวัดป่าชัยรังสี จังหวัดกำแพงเพชร ได้แสดงเสียงธรรมคำสอนให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำไปปฏิบัติตามดังนี้
บรรดา สัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาแต่ความว่าง ความว่าง ที่เป็นพลังงาน มีรู้อยู่ภายใน เรียกเป็นพลังงานว่าง พระพุทธองค์ไม่ได้ทรง บัญญัติว่ามาแต่ไหน ท่านตรัสไว้ว่าไม่มี ไม่มีที่มาและที่ไป เป็นพลังงานว่างคือเกิดจากอวิชชา ตัว พลังงานว่างมีรู้อยู่ด้วยเป็นเรียกว่าธาตุรู้ ตัวนี้ เกิดจากอวิชชา แต่ว่า ไม่ได้เกิดอยู่แค่นี้ การเกิดของพลังงานธาตุรู้เนี่ย ที่เกิดเป็นภพเป็นชาติเนี่ยอาศัยอะไรอาศัย ความหลง หลง หลงในตัวเองนี่แหละก่อน ก็คือประการแรกคือหลงรู้ก่อน หลงรู้ ตั้งแต่เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้ไปเกิดเป็น ธาตุขันธ์ในสัตว์เล็กสัตว์น้อยวิวัฒนาการมาถึงมนุษย์เรา เรียกว่าหลง หลง มาปฏิสนธิ ในครรภ์ แล้วก็ได้เวลาก็คลอดออกมา เป็น เด็กกุมารกุมารี ได้มีโอกาส ลืมตาดูโลกอายตนะทั้งหกก็ทำงาน คือ ในครรภ์อายตนะที่ไม่ทำงานก็คือทางตา เมื่อ เราอยู่สู่โลกมันภายนอกอายตนะทั้งทั้งหมดก็ทำงาน คือ ทางตา เมื่อลืมตาเมื่อ ได้เวลาลืมตา ก็จะ อายตนะทางตาก็เกิดขึ้น ตาเห็นรูปภายนอก อาศัยรูปภายนอก ครับ กระทบก็เรียกว่าวิญญาณทางตา หู ได้ยินเสียงภายนอกก็ เรียกว่า เกิดวิญญาณการรับรู้ทางเสียง จมูกอาศัยกลิ่นกระทบ เกิดวิญญาณรับรู้ทางกลิ่น ลิ้นรับรสเกิดการรับรู้เรียกวิญญาณ ทาง ลิ้น กายกระทบเป็นร้อนอ่อนแข็งเกิดกายวิญญาณการรับรู้ทางกาย ทีนี้หมายถึงว่าอาศัยรูปภายนอกกระทบรูปภายในความรู้สึกที่กระทบเรียกว่าวิญญาณ ทีนี้ <coughs> ขันธ์เกิดขึ้นมากี่ขันธ์ ในการกระทบแต่ละครั้งเกิดสัญญา เช่นเรามองเห็นรูปภายนอกก็เกิดมโนภาพ ได้ยินเสียงก็เกิดมโนภาพทางเสียงกลิ่นเหมือนกัน ก็จะเกิดมโนภาพเช่นเราเคยได้กลิ่นอะไรเราก็จะจำได้ เช่นแต่ว่ากลิ่น หรือรส รูปที่เราไม่รู้จัก เราอาจจะไม่ไม่อาจจะไปปรุงแต่งว่าอันนี้คืออะไร หรืออาจจะสงสัยก็ได้ ทีนี้เมื่อสัญญา ที่เราได้รู้ได้เกิดมาเป็นโลกมนุษย์เราได้เรียนรู้ ทุกอย่างอันนี้คือต้นไม้นะอันนี้คือ คือ พ่อคือแม่คือพี่คือน้อง คือน้ำคือนมเราก็ฝึกเรียนจำมา จนเราโตขึ้นมากับการเรียนรู้สมมุติบัญญัติเนี่ย เราก็บันทึกไว้ว่าสิ่งนี้ใช่ทั้งหมด สิ่งนี้จริงทั้งหมด คือการเกิดภาษามันก็เกิดทาง อายตนะแล้วก็ไปรวมลงที่ ใจ คือตัวสัญญาเกิดที่ใจ คือเรียกว่าทำไมถึงเรียกว่าใจก็มันมีสุขด้วยทุกข์ด้วย ต้องมีเวทนาอยู่ด้วย อ่าเรียกว่า มโน มโนนี่สัญญาและเวทนาเกิดทำไมถึงเรียกมโนก็ความรู้สึกเกิดขึ้นความรู้สึกนั่นแหละเขาเรียกว่า เป็นอาการของจิตคือการรับรู้ของจิตเรา เรียกว่าวิญญาณรับรู้ เกิดมโนสุขทุกข์ ถ้าทำไมไม่บอกว่าจิตรับรู้ เรียกว่าจิตรับรู้ก็ได้แต่ว่า มันจะใช้ได้เฉพาะปุถุชนเรา เพราะว่า พระอรหันต์นะ จิตไม่ได้เข้าไปเข้าไปรับมันแค่รู้เฉยๆก็เลยท่านก็เลยใช้แยกระหว่างการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือใจนะเป็นหน้าที่ของวิญญาณ คือจิตไม่เกี่ยวจิตไม่คล้อง เหมือนกับว่าปล่อยให้ ธาตุขันธ์ทำงานตามเหตุปัจจัยตาไม่บอดก็ต้องเห็น รูป หูไม่หนวกก็ต้องได้ยินเสียงเป็นต้น เป็นการทำงานของตามเหตุปัจจัย รวมลงที่ใจ หรือมันมโนหรือมนะ ฉะนั้นการรวมลงที่ใจ แล้ว เกิดอะไรขึ้นก็เกิด ก็เรียกว่าเกิดการรวมแห่ง อายตนะ ที่กระทบ แล้วเขาก็ดับไป ดับไปดับไป โดยที่ยังไม่มีความหมาย ดังนั้นการที่จะมีความหมายมันต้องปรุงออกไปปรุงออกไปภายนอก เช่นเราได้เห็น ภาพภาพหนึ่ง เราเป็นเด็กเราเจอนม หนึ่งแก้วเราก็เห็นนมเราก็ปรุงแต่งไว้ว่าอันนี้นมเราอยากจะกินนมหนึ่งกล่องก็ดี เราจะปรุงออกไปว่า อันนี้จะขอกินหนึ่งกล่อง เป็นคำพูดเป็นการปรุงแต่งอันนี้คือนมอันนี้คือน้ำนี่คือแก้ว แต่ทีนี้ การปรุงแต่งของเราตั้งแต่เด็ก จนโต คือการเรียนรู้บัญญัติ เรียนรู้ชื่อคนโน้นคนนี้ ปรุงแต่งออกไปเราก็จะรับรู้ตลอดเวลา การปรุงทำไมจึงเรียกว่าปรุงแต่ง คือสังขารคือการปรุงแต่งทั้งหมดนะกายก็เหมือนกัน ปรุงแต่งกายสังขาร แล้วก็ภายในที่เกิดความรู้สึกภายในสุขทุกข์ก็เรียกจิตตสังขาร ปรุงออกไปเป็นอารมณ์ก็เรียกว่า วจีสังขารคือไปปรุงเหมือนคำพูดเรานี่แหละ มันปรุงแต่งมันปรุงออกไป ภายแต่ใจเป็นผู้รับสุขมั่งทุกข์มั่ง ฉะนั้นท่านใช้คำว่าปรุงแต่งออกไปเนี่ยมันถูกแล้วล่ะเหมือนเราต้องการที่จะกินก๋วยเตี๋ยวจะเปรี้ยวชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มแล้วก็ปรุงออกไป ตามที่ต้องการทีนี้คนเราจะปรุงให้ ในทางที่บุญในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบาปเป็นบาปก็ดี มันก็อยู่ที่จิตเรานี่แหละ จะมีปัญญา ไปในทางที่ ชอบก็จะปรุงไปในทางบุญทางกุศล ถ้าจิตในทางที่โมหะวิชา กิเลสตัณหาครอบงำก็จะไปปรุง ไปทาง บาปกรรมเป็นต้น นั่นปรุงไปเท่าไหร่ก็ตัวเองนั่นแหละปรุงเสร็จก็ก็กินเองเสวยเอง ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเราปรุงเท่าไหร่เราก็กินอย่างนั้นฉะนั้นอารมณ์ที่ปรุงไปเท่าไหร่เราก็เสพเท่านั้นก็เรียกว่าเสพอารมณ์ ธรรมชาติจิตมีการรับรู้อารมณ์นั่นแหละที่ท่านกล่าวไว้ แต่ท่านทำไมไม่การันตีว่า เสวยอารมณ์ ท่านไม่ได้การันตีเพราะว่า มันจะใช้ได้ เฉพาะ ปุถุชนถ้าอย่างเสวยเสพอารมณ์เสวยอารมณ์ แต่การรับรู้อารมณ์ คือใช้ได้ ทุกระดับจะเป็นปุถุชนเราโสดากีทาการนาคาหรืออรหันต์ก็ดี ท่านก็จะรับรู้นะ พอถึงอรหันต์ก็จะรู้อย่างเดียวไม่รับนะ อย่างเราก็ต้องรับทั้งรู้ด้วยทั้งยึดด้วยอุปทานด้วย พอไปทึกทักว่าสิ่งนั้นเที่ยงสิ่งนี้จริง ก็เลยเกิด รวมกันเป็น กรเป็นตัณหาแยกไม่ออกว่าไหนคือจิตไหนคือมโนไหนคือวิญญาณ อ่าคือรวมกันไปหมดแล้วก็เลยทำให้ ทำให้เราแยกไม่ออกฉะนั้นการที่จะแยกสิ่งนี้ออกก็คือทำความรู้สึกกายเห็นกายในกาย ขึ้นมาหยุดที่กายศูนย์กลางกายเราเนี่ย พอจิตจะหยุดที่กายเรามันจะเห็นแค่รู้จิตรู้ว่างๆมันจะเห็นอารมณ์ออกไป นี่แหละคือการแยกแยก ดูว่าวิชาเราคือความไม่รู้ ความเห็นผิดหลงผิดเรียกโมหะ มันก็เลย ทำให้เรา สำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อน จริงๆขันธ์ห้ามันเป็นกองกองใครกองมัน รูปขันธ์ก็ส่วนรูปขันธ์เวทนาก็ส่วนเวทนา สัญญาก็ส่วนสัญญาแม้เขาทำงานร่วมกันนะเวทนาสัญญาวิญญาณแต่ก็ทำหน้าที่ต่างกัน จะเห็นว่าตัวปรุงก็ปรุงตัวรับก็รับตัวสุขก็สุขตัว ตัว รับรู้ก็รับรู้ไป มันจะเห็นหน้าที่ของใครก็ของใครนี่แหละ ทำไปเจริญสติกายานุปัสสนาไปเรื่อยๆสังเกตเฝ้าดูความพอใจไม่พอใจความยึดมั่นในสมมุติ ในอารมณ์ก็ดีความยึดมั่นในปรมัตถ์ภายในให้การเกิดการดับก็ยังยึดอยู่ก็ดียังไม่ทำลายตัว อุปทานในจิตได้ คือต้องวางรู้วางรู้ คือวางรู้นี่สำคัญ วางรู้ให้มันไปทำหน้าที่รู้ของมันยังถ้าเราวางแล้วมันยังรู้อยู่ไหมมันก็ยังรู้อยู่นั่นแหละ เมื่อเราไม่ไป แทรกแซงตัวผู้รู้นี่ การรู้มันก็จะวางอิสระฉะนั้นกิริยารู้แจ้งเขาเรียกว่าวิญญาณที่เกิดทางหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย มีการรับรู้เกิดขึ้นเรียกกิริยารู้แจ้งรู้ทางลิ้นนะเปรี้ยวหวานมันเค็มมันก็รู้ของมันอยู่แล้วตาเห็นรูปก็รู้แจ้งของมันว่ารูปนั้นรูปนี้ ฉะนั้น ถ้าได้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นเนี่ย คือจิตไม่แทรกแซงได้ยินก็สักว่าได้ยิน ได้รู้แจ้งก็สักว่าได้รู้แจ้ง รู้กระทบถึงใจ ก็รู้แจ้งด้วยวิญญาณขันธ์ ฉะนั้นจิตก็ส่วนจิตคือไม่เข้าแทรกไม่เข้าแสงแล้วก็จิตก็เป็นสุญญตา เห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตา ก็ ความยึดมั่นไม่มี อุปทานไม่มีความ ความก่อภพก่อชาติความทุกข์สุขก็ไม่มี มันก็ดับไป เพราะว่าการดับแห่งสมุทัย ตัณหาอุปทาน ดับสิ้นจิตก็เป็นอิสระส่วนจิตขันธ์ก็ส่วนขันธ์ไป อันนี้แหละคือ โอกาสที่ชาวพุทธเรา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เป็นโอกาสที่เราจะต้องมาเรียนรู้กฎความจริง ภายนอกก็ดี รูปภายนอกรูปภายในก็ดีนามภายในก็ดี เราก็มีหน้าที่ที่จะ ทำความเข้าใจด้วยตัวเราด้วยสติด้วยปัญญาที่เราเรียนรู้ฝึกมา เพื่อความเป็นอิสระของเราเอง ก็ขอเจริญพร
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง